กราบสวัสดีนานาทุกท่านครับผม มาครับผมมื้อนี้มาใส่เบ็ดกบครับ เดี๋ยวให้เบิ่งไปนะครับผม เพิ่นครับได้แบบเฮาก็ย่างครับผม นี่ครับผมใส่เบ็ดกบกะ เอาขี้ดินมาจั่งซี้ครับ น้ำราดแหน่จักหน่อยครับ แต่ต้อง เฮ็ดให้เป็นวงกลมจั่งซี้เด้อครับผมให้น้ำมันเข้า เพื่อผู้ใดบ่ฮู้ เพื่อบ่ให้มดขึ้นมาได้ครับ เดี๋ยวมดมันมากินไส้เดือนเราครับ นี่แหละครับ จากนั้นก็ปักไส้เดือนลงไปเลยครับ ปักเบ็ดเราลงไป ไส้เดือนต้องเป็นไส้เดือนเป็นนะครับผม
หน่วยมันตาย
เดี๋ยว ขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆครับ มาลองเบิ่งกัน ว่าสิ ว่าสิมีตัว ใด ได้ลุ้นได้ชมกันบ่ครับผม ไปกันเลยครับ มาครับผมในเวลายามนะครับ มาลุ้นมาชมกันเบิ่งครับผมเพื่อได้ โอ้เห็นกระปูครับนี่ เดี๋ยวจับกระปู ไปให้พ่อใหญ่เพิ่นตำก่อนครับเพิ่นมักตำกระปูครับ นี่ครับ กระปูตัวหนึ่งครับ
ไม่ได้เอาที่ใส่เหยื่อมา แม่ไม่ไม่เอาที่ใส่อันนั้นมา
มายามเบิงหลังแหลกครับผม โอ้เหยื่อหายครับหลังนี้ เหยื่อโอ้เขียดหลากลงไปน้ำตัวนี้ หลังแหลกกับเฟลเลยครับ นี่ครับย่างไปเรื่อยๆ หลังนี้ก็อยู่คือเก่าครับ บ่ทันมีตัวกินเลย ไป เบิ่งไปเรื่อยๆนำกันครับผม โอ้ตัวนี้ก็บ่ถือครับ เห็นกระปูครับผม เดี๋ยวเอากระปูก่อนครับ นี่กระปู พอได้ไปตำครับ หลังนี้ก็บ่ถือครับผม ไปครับยามนำกันไปเรื่อยๆครับ ถือบ่ หลังนี้อะ โอ้หลังนี้
ไม่ถูก
เหยื่อหลอน เห็นแต่เบ็ดครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับผม ไปครับต่อเรื่อยๆครับผม มาเบิ่งนำกันครับว่าสิได้ตัวบ่ โอ้ หลังนี้ก็คือเก่าครับไส้เดือนยังอยู่อยู่ โอ้หลังนี้ก็ อยู่คือเก่าครับไส้เดือนตายแล้ว เปลี่ยนไส้เดือนก่อนครับผม ไปครับต่อเรื่อยๆ
ไม่ได้
โอ้หลังนี้ก็บ่ถือขี้กระเดือนก็ยังอยู่ครับ
เหยื่อก็ยังอยู่
ขี้กระเดือนตายแล้วบ่ โอ้ขี้กระเดือนก็ตายแล้วครับ โอ้ยังยังยัง ขี้เดือนยังบ่ตายอยู่ครับ
อันนี้ก็นั่นไม่มี
โอ้หลังนี้เหยื่อหลอนครับผมมีตัวถือ เดี๋ยว เสียบเหยื่อก่อนครับผม ไปครับต่อเรื่อยๆ ยามไปนำกัน เรื่อยๆครับผม <laughs> โอ้เขียดหลายแฮง อายุครับเหยื่อมันคือหลอนคักเหลือนแน่เฮ้ กระปูมากินครับนี่ โอ้ตัวบักใหญ่ครับจับกระปูได้หลายตัวแล้วนี่ มีแต่กระปูมากินครับ
ใช่ใช่ใช่
ขอเก็บครับ โอ้ ยางมาตั้งดนครับ
ตอนนี้ตัวแรกเลย
เพิ่งได้ตัวแรกกบใหญ่ด้วย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ทางนะ
อุ้ย อุ้ยกบใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่ครับตัวนี้ แต้มแรกมันหมานครับกบใหญ่มาเลยครับแต้มแรกกบหนุ่มกบใหญ่เลยครับนี่ โอ้ย
แต่ว่าที่เรามองประกบติด
หามาตั้งดนครับ <laughs> ยามมาตั้งดนเนาะครับผม
ติดตัว
เพิ่งได้ตัวแรกครับตัวนี้ใหญ่ที่สุดแล้วครับที่ใส่มา ขออนุญาตเก็บครับผม
ว่า
มันหมานครับ มาครับผมตัวที่สองครับนี่ โอ้ ตัวนี้บ่ค่อยใหญ่คืออย่างตัวนั้นครับ มันหมานครับ แต้มสองมาแล้วครับผมนี่ กำลังถือเลยครับ
กระปู
ขออนุญาตเก็บครับผม เดี๋ยวเก็บกระปูน้ำครับเห็นกระปูตัวบักใหญ่เลยนี่ อ๊บนี่ เอาไปตำครับ มา วัด ส่วนตัวนี้ขอหยาดเก็บครับ ไปเรื่อยๆครับหลังต่อมาครับผม
เอาได้อีกแล้ว
ยัง โอ้บ่ได้ครับแต่เห็นเขียดนี่ มันหนีบ่กินโอ้ไปละ เหยื่อหลอนครับ
ให้ตัว
เดี๋ยวใส่เหยื่อมันครับผม
ให้ตัว
ครับย่างไปเรื่อยๆ เพื่อมันเนาะครับเนาะ
นอนนอน
โอ้หลังนี้ก็เหยื่อหลอนครับ โอ้หลังต่อไปน่ะถูกครับผม หลังผุนถูกครับเดี๋ยวใส่เหยื่อนี่ก่อนครับ มาครับงามต่อเรื่อยๆครับผม ได้อีกตัวแล้วครับกบใหญ่ครับ คุบเอาครับเห็นตดโปดอยู่หมองนี้ครับผมนี่
ใช่มันตัวมันถือยากมากเลย
โอ้ยเกือบบ่ได้ครับตัวนี้ คุบเอาเมื่อกี้นี่
ใช่มันทำตัวมันถือยากมากเลย
เก็บครับเก็บ เอามาอ้วน
เอาใส่มือ
ทั้งหมดก็ได้สามตัวครับย่ามรอบแรก
ประมาณสี่ตัวป่ะ
รวมกับตัวที่คุบได้ก็สี่เอ้ยอ้วนเอาแม่กระปู
เฮ้ยเฮ้ยกระปุกกระปุก
ได้เปล่า จับดิจับจับ นี่ครับ
มันจะหนีบกู
กบใหญ่ตัวนี้ครับนี่ครับอีกตัวหนึ่งครับนี่คุบได้เมื่อกี้ไหวดีกว่า ไหวก่อนครับกระปู ไปแล้วน้องก็จับกระปูครับเพื่อนครับย่านกระปูแห้งนี่เขาจับแบบนี้กระปูนี่
เอาเหลือเหลือเหลือ
นี่ เขาจับแบบนี้
อ๋ออ๋อ
นี่มันจังโมนีบนี่เห็นบ่นี่จับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปครับผมถาย่ำ
ไปกัน
ถาย่ำรอบสองครับผม ไปกันเลยครับ
แกะท้องมันมา
ไปครับผมย่ำรอบสองครับ
แกะ
มาเบิ่งน้ำกันครับผม มันจะมีตัวบ่ กล่องกับโฟกัสเนาะ
ใช่ อ่า
กล่องก็บ่ค่อยโฟกัสเลย หลังนี้ยังบ่เนาะ มันกระปูกินอีกแล้วบ่ โอ้ยังอยู่ครับ ไปอ้วน
เดินไปก่อนเอาเถอะ
ยังไปโหลด มีตัวเบิ่งบ่เนาะครับรอบสอง โอ้ขี่กระเดือนนี่ก็ยังอยู่ครับหมองนี้
สงสัยกบมันลงหมดแล้ว
เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ โอ้ยปาฏิหาริย์เกิดครับผม ใส่เบ็ด อันนี้ได้ปลาดุกใส่เบ็ดปลา เอ้ยใส่เบ็ดกบได้ปลาดุก โอ้ตัวอย่างเหลืองเลยนี่
ปาฏิหาริย์มีอยู่จริง
โอ้ ปลาดุก ถึกปลาดุกเฉยครับ โอ้ตัวพ่อพ่ออย่างอยู่ ขออย่าเก็บด้วยครับตัวนี้ ได้ปลาก็เอาครับใส่เบ็ดกบได้ปลา
จะเอาไปใส่อันนี้
ไว้ในของกันแล้ว ครับมาเบิ่งหลังนี้กันครับผม โอ้ถึกแล้วครับ โอ้กบหน่อยครับนี่หน่อยก็หน่อยอีหลีครับ หน่อยขนาด
ปากกงกบกบกง
ต้องเก็บคือเก่าแล้วครับเพราะว่าเพิ่นถึกเบ็ดแล้วมีโอกาสตายครับ หน่อยหรือไงก็ต้องเอาครับผม
แต่แต่ไม่จริงนะของใช่
เก็บครับแต้มนี้ ไปกันครับ นี่ครับ เบ็ดมดแต่ว่า ไอเหยื่อมดแต่ว่าบ่ถือตัวนี่ครับตัว ต้นเหตุ ที่เฮ็ดให้ มันหมด <laughs> นี่ จับมันไปกินครับเพราะมันถากินขี้กระเดือนเฮาครับ นี่บักเอฟเลยนี่
มันดักเป็นพุ่มไม้กินไส้เดือน
<laughs> กินแต่ใส่เดือนผมครับหมดเลยใส่เดือนนี่ หลายแห่งครับกระปู
ใช่
ขอหยาดเก็บครับผม
กระปูจะไม่
แต้มแล้วครับตัวนี้เกาะขาครับผมสงสัยมันกินแล้วมันหลุดครับ แล้วก็ไปเกาะขามัน ถือว่ายังโชคดีครับที่ได้ตัวนี้ อาจจะหน่อยแน่ครับแต่ก็ต้องเก็บครับผมเพราะว่ามันเจ็บมันแล้ว ก็ต้องเก็บครับ นี่ครับแต้มที่หามั้งครับนี่แต้มนี้ เก็บแล้วครับ
ขัง
นี่ครับ บ่ได้ปลาหรอกครับ เอ้ยบ่ได้อันนี้บ่ได้ กบดอกยังวะกระปูกินมัดนี่ หลักฐานคาปากนี่ครับขี่กระเดือนนี่ครับ <laughs> เก็บคือกันครับนี่ เอาเอามา
ไง พี่จะเดิน เอาจริง มาเปิดหน่อยดิ เดี๋ยวกูเทน้ำก่อน
ครับ นี่ครับผมผลงาน โอ้ยกระปูเฮียโอ้ยกระปูออกไปแล้ว
นั่นแหละปลาหมึก
นี่ครับผมผลงานได้ประมาณ หาโตเนาะครับ สิกลับแล้วล่ะครับผม ย่ามสองเถียวครับในหาโต หกกับปลาเนาะครับ ฟุกเซยถือปลา <laughs> ใส่เบ็ดกบถือปลาเนาะ จะแม่นคักผมก็ได้ เดี๋ยวพักให้น้องกินน้ำกินในก่อนครับ ไปครับผม โอ้เกียร์บ่ว่าง
จะเอาแก้วมาทำไมวะถ้าไม่ใส่แก้ว
เฮ้ยรถเกียร์ไม่ว่าง ไปแล้วครับ
ไม่มีกูก็ทำ
ไปครับเมื่อครับ
เดี๋ยวก็ต้องทำการบ้านนะ
แต่พบกันมื้ออื่นเช้าครับผม
ปิดก่อน
กราบสวัสดีนานาทุกท่านครับผม มาครับผมว่าสิพามายามกบยามเขียดนะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งลีเบิ่งตอนก่อนครับนี่ครับผม ตอนที่ผมเฮ็ดไว้เนาะ ก็มีน้ำโตนแน่ละครับฝนตกเมื่อคืนนี่ตกแห้งอยู่ สภาพตอนของผม มาเบิ่งกันครับว่า สิมีโตบ่ พามาเบิ่งดีเบิ่งตอนก่อนครับเผื่อมีปลาใหญ่โตนเนาะครับ เผื่อได้ต้มได้แกงแหน่ โอ้มีกระปูกับหอยซื่อๆครับบ่ถือครับมาเบิ่งในขะแยงนี่ครับ ขะแยงก็ บ่มีหยังเลยครับ ติดหอยไว้แล้วนี่ มีแต่บักหอยอุ้ย เสือขาดไปแล้ว สรุปแล้ว ตอนบ่ถือครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง ยามเบ็ดกบกันเลยครับผมไปกันเลยครับ เบิ่งกันครับผมว่าสิมีตัวถือบ่ มาเบิ่งหลังแหลกกันเลยครับ โอ้หลังแหลกกับเฟลเลยครับบ่ถือ เหยื่อหลอนครับสงสัยกระปูกินหมด ไปครับยามไปเบิ่งหลังต่อไปครับ หลังถัดมาถือครับผม นี่ กบ พอได้ย่างอยู่ครับตัวนี้ นี่ <laughs> สงสัยติดหมดคืนครับนี่ ขออนุญาตเก็บครับ แต้มแรกมาแล้วครับผมมันหมานครับ ของเสามือนี้ เก็บแล้วครับ ถือแล้วครับ ผม อุ้ยที่สองครับ นี่กระแต้มที่สามครับถือเหี่ยงๆกันเลยครับเดี๋ยวผมเอากบใหญ่ก่อนนะครับนี่ กบนี่กบเถาครับ เบิ่งทรงแล้ว ตัวใหญ่เลยครับนี่ กบเถาใหญ่เลยครับอู้อย่างใหญ่เลยครับ มองนี้มัน ติดกับหนามครับผม นี่ ติดกับหนามเนาะเพิ่นก็เลย มีกบใหญ่ครับนี่ อย่างใหญ่เลยครับกบตัวนี้ มันติดกับสระครับ ตัวนู้นก็ใหญ่ครับ เมื่อคืน เมื่อคืนนี่ก็ได้ จากหมองหันแล้วครับ ตัวหนึ่งกบใหญ่ แล้วก็ได้อีกครับนี่อู้มื้อนี้ได้กบใหญ่ครับนี่ เดี๋ยวขอหยาดเก็บก่อนครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวที่ถืออยู่ทางโน้นเนาะ เดี๋ยวขอหยาดเก็บตัวนี้ก่อนครับผม อีกแล้วครับนี่ มาเบิ่งแต้มนี่ครับตัวนี้ ใหญ่คือกันครับผม นี่ กบใหญ่คือกันครับ ซ้ำมือคืนเลยครับ เกือบทอสามนิ้วเลยครับนี่ เบิ่งครับ ตัวนี้ใหญ่อยู่ แต้มนี่ นี่เป็นแต้มที่สามเลยครับผม ของเสาร์มื้อนี้ เบิ่งครับ บักยางใหญ่เลยครับนี่ ขออนุญาตเก็บครับผม มันๆครับ แต้มที่สามของยามมื้อเช้า มาครับผม ยามนำกันไปเรื่อยๆครับ มาเบิ่งกันครับผม หลังถัดมานี่ ถืกแล้วครับ นี่ โอ้ หลังนี่ถูกครับผม กบหน่อยครับ ทอสองนิ้วครับ เอาครับผม เก็บเด้อครับ ขออนุญาตเก็บครับผม นี่ครับ มันมานครับตัวนี้ ถืออีกแล้วครับผม หลังนี่ ตัวที่เท่าไรเนาะนี่ ตัวที่สี่บ่นี่ หรือตัวที่ห้า เด่นเดียวๆเลยครับ กบหน่อยครับ ตัวที่สี่ครับ เบิ้งส่งนะ น่าจะแม่นเนาะครับ เอ้ย ตัวที่ห้าแล้วเนาะ น่าจะตัวที่ห้าแล้วครับ เก็บครับ แต้มนี่ มันมานคือเก่าครับผม กบหน่อยก็ต้องเก็บครับ เพราะว่า เบ็ดมันถึกปากเพิ่นแล้ว แล้วก็ลิ้นเพิ่นนำ ถ้าปล่อยไปก็ตายคือเก่าครับ เก็บพอได้ไปป่นไปแกงครับผม เดี๋ยวรอสุ่ม เอ้ย รอ เบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ เพื่อมันถือ สรุปแล้วเช้านี้ได้หาโตเด้อครับ ประมาณหาโต เมื่อคืนนี้ก็ได้หาโตครับ หกกับปลาเนาะ นี่ครับผลงานของมื้อนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งผลงานครับ เดี๋ยวเอาเบ็ดออกมาก่อน ผมสิล้างเบ็ดพอดีครับ ผลงานของยามเช้านี้ โอ้ย เบ็ดเกาะ นี่ครับผม โต ผมว่าหาโตครับ นี่ หนึ่ง เอ้ย จักโตวะนะ สี่โต หาโตครับ นี่นี่กบใหญ่ นี่ก็กบใหญ่ครับ นอนปิ่นท้องอยู่ แล้วก็กบหน่อยสามโตครับผม ผลงาน จับกระปูได้ตัวหนึ่งครับ คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้แหละครับผม ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม ถ้ามักก็อย่าลืมกดติดตามให้แน่เด้อครับ ไปแล้วครับ บรรยากาศหน้า ช่วงเช้าครับ เดี๋ยวฝนก็ตก ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับ